ชมพู่ อารยาเผยตัวตนที่แท้จริง เป็นมานานแล้วและก็ยังคงเป็นอยู่ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวแถวหน้าของเมืองไทยอย่างชมพู่ อารยานักแสดงนางแบบชื่อดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไทยมานานมากแล้วล่ะค่ะ และก็มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในและต่างประเทศ หลายคนนั้นเห็นว่าแม่นั้นยิ้มเก่งร่าเริง พูดคุยสนุก ล่าสุดเนี่ยแม่เองก็ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองผ่านรายการสามแซ่บในขณะที่ปานธนาพรนั้นเป็นแขกรับเชิญ และได้เล่าโมเมนต์เจอชมพู่ อารยาครั้งแรก ที่มีบางช่วงบางตอนบอกว่าสมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยพูด ทั้งนี้แม่ชมนั้นก็ยังยืนยันตัวตนของเธอเองว่าเธอนั้นเป็น introvert บอกว่า introvert ไง ทุกวันนี้ก็ยังเป็น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ